สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแต่งมารับมือโควิดระลอกระบาดระลอกใหม่นะคะ ตอนนี้โอ้น่ากลัวมาก ก็คือมันกระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ เพราะว่าพม่ามันเอามาตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วก็พม่ามันแอบเข้าเมืองตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วก็คนไทยก็รู้ว่าพม่าแอบเข้าเมืองมาก็ยังรับไปทำงานเนาะ ก็อาจจะว่าอาจจะขาดแรงงานอะไรประมาณนี้ก็ มันก็เลยทำให้ โรคมันระบาดไปทั่วเลยนี่ฮะ แล้วก็พม่าเขาก็ชอบนะ ไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปเยี่ยมคนนั้นไปหาคนนั้นไปหาคนนี้อะไรเงี้ย คือเหมือนคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือเขามีพาสปอร์ตแล้วเขาสามารถไปได้ทุกที่ พอเป็นโรคมาอย่างเงี้ย คือมันก็ ประเทศที่อยู่จะได้รับความเดือดร้อนนะเหมือนประเทศไทยอ่ะ เพราะสมัยแต่ก่อนนะคะจะเล่าพื้นเพให้ฟังนะคะเล่าพื้น สมัยก่อนคือพม่านะมาอยู่เมืองไทยเขาจะไม่สามารถข้ามเขตจังหวัดได้ เพราะว่า เขาจะไม่มีพาสปอร์ตเขาจะมีแค่ใบอนุญาตทำงานฉะนั้นใบอนุญาตทำงานก็คือจะต้องทำงานอยู่แค่ในเขตจังหวัดที่ตัวเองได้รับอนุญาตเท่านั้น ไม่สามารถข้ามจังหวัดไปได้นะคะ พม่าก็จะไม่ได้อนุญาตให้ออกข้ามจังหวัดได้ ฉะนั้นก็สมัยแต่ก่อนคือการควบคุมโรค ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนการควบคุมโรคจะง่าย แต่ตอนนี้คือเขามีพาสปอร์ต เขาสามารถไปทุกที่ของประเทศไทย เขาสามารถหยุดทำงานด้วยและอยู่ในฐานะนักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็คือพวกนี้ก็เลยไปทำงานมั่วซั่วมั่วซ่าได้ วิ่งไปตรงนั้นตรงนี้ได้ ทีเนี้ยคือ พอมาเป็นอย่างเงี้ย พอมีการลักลอบเข้ามาแล้วก็เอาโรคเข้ามา แพร่กระจายในประเทศไทยก็เลยทำให้ โรคมันควบคุม ลำบาก เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในที่จุดจุดเดียวแล้ว คือพม่ามันไปทุกที่แล้วมันติด กันไปแล้วอะ ฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะคะ รับมือก็ได้อยู่ ก็อย่าไปเครียดมาก อย่าไป อะไรมาก ก็คือ ก็พยายามไปไหนก็ใส่แมส กลับบ้านเข้าบ้านก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ล้างบ่อยๆ ล้างจนมือเหี่ยวมือแห้ง มือลอกไปเลย นะคะ กดเข้าไปนะคะ เพราะตอนนี้คือชอบสมุทรสาครเนี่ยเห็นว่า600-700 คนแล้วอะ แล้วก็มีสระบุรีเมื่อกี้ดูข่าวว่าจะ2 คนแล้วกรุงเทพก็มีติดแล้ว อยุธยาก็มีแล้ว แล้วก็บอกว่ามีอะไรขันหมากจากสมุทรสาครไปแต่งงานที่ระยองอีกโอ้โหมาอลังการงานสร้างเป็นไงล่ะ นะคะพม่าทำพิษพม่าตีกรุงแตกแล้วค่ะ ฉะนั้นเราคนไทย อยู่บ้านเราก็ต้อง รับมือให้ได้ ก็ระวังก็อย่าไปออกไปไหน ในที่คนเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ออกไปก็คืออย่าอยู่ไปอย่าไปเดินนานเหมือนไปเดินห้างก็คือซื้อของก็กลับอะไรเงี้ยอย่าไปเตะเตะเตะเหมือนปกติเนาะเพราะว่าตอนนี้มันโควิดมันระบาดแล้วเราก็ต้องระวังตัวเดี๋ยวให้โควิดมันตายห่าก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงว่ายังไงเนาะ เพราะตอนนี้ก็ไม่รู้จะอันไหนจะกลัวอันไหนทั้งโควิดทั้ง PM 2.5 ฝุ่นก็เยอะเชื้อโรคก็เยอะอีก เราก็ต้องดูแลตัวเองและดูคนในครอบครัวด้วยนะคนใกล้ชิดใครทำงานออกไปทำงานข้างนอกก็ยิ่งต้องระวังใหญ่ นั่งรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย คือบางอย่างมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เนาะ ก็ให้คนสู้ๆนะคะสู้ๆเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันเพราะเราก็เคยผ่านมาแล้ว โรคไข้หวัดนกโรคซาร์โรคอะไรเราก็ผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องผ่านให้ได้นะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงเดี๋ยววัคซีนก็น่าจะมาแล้ว นะคะ ช่วงนี้เราก็ ระวังตัวกันหน่อยนิดนึง เดี๋ยวพอมีวัคซีนอะไรก็จะดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ก็ ค่ะก็ลง shading highlight เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เมสก็ระวังมาตอนนี้เมสราคาก็เห็นว่าเมสราคาก็ขึ้นอีกแล้วนะคะก็คือก็จะเริ่มหายากเนาะก่อนหน้านี้50 บาท2 กล่องร้อยก็คนไม่มีคนซื้อ โรคนี้มันเป็นโรคที่น่ากลัวเพราะว่ามันยังไม่มียารักษาฉะนั้นเราก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้อยู่รอดได้จนกว่าจะวัคซีนจะออกมานะคะ ใคร อยู่ไม่ได้ก็ตายนะคะเพราะว่า โรคนี้มันไม่มียายังไม่มียารักษาอย่างเต็มตัวมีรักษามีเลยแต่ว่าก็คือ ประสิทธิภาพประสิทธิผลก็โอเคอยู่แต่ว่า คือมันการแพร่กระจายมันง่ายมันไม่เหมือนไข้หวัดอ่ะอย่าไปเชื่อรัฐมนตรีนะคะ โรคนี้น่ากลัวมันไม่ใช่โรคกระจอก เพราะบางประเทศก็ปิดประเทศไปเลยปิดประเทศเพิ่งปิดประเทศแล้วก็ยังไม่เปิดประเทศเพราะว่ามันน่ากลัวมาก คือมันแพร่กระจายได้เร็วแล้วก็คือมันไม่ค่อยออกอาการน่ะ คือเราไม่สามารถมองว่าคนนี้เป็นเนี่ย เป็นไข้หวัดเป็น โควิดอะไรอย่างเงี้ยมันแยกไม่ได้ อย่างเราเข้าห้างเข้าเนี่ยคือเขาก็ อะไรอ่ะ เป็นการป้องกันในเบื้องต้นก็คือ เช็คอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอุณหภูมิเกินก็ ไม่ให้เราเข้าห้างแค่นั้นเองแล้วก็ ทำไง เราก็ต้องไปหาหมอเองก็ไม่มีหมอหาเราอ่ะถ้าเราไม่ไปก็คือ ก็จบ แล้วเกิดวันนึงขึ้นไปเป็นขึ้นมา แล้วก็ต้องมานั่งไล่ไทม์ไลน์นู่นนี่นั่นอีก วุ่นวายมาก ก็ใช้สีน้ำตาลนะคะสีซานก็ได้สีส้มก็ได้ปัดคิ้วนิดนึง ให้ดูอ่อนๆซอฟๆ ชุบ พอแล้วเบาๆไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมาย โควิดกลัวแอลกอฮอล์ไม่กลัวเรา เสร็จเร็วนะคะเราต้องสู้กับมันให้ได้โควิดต้องสยบนะคะ นะรองพื้นด้วยสีม่วงอ่อน แล้วก็ มาปัดขึ้นหัวนะคะ รูปตัว C จบ สวยแล้ว เห็นไหมสวยแล้วสวยแล้วแล้วก็ ปัดมัดครานิดนึง ตาเราจะได้หวานๆฉ่ำๆ ปัดเข้าไป อดทนอีกหนึ่งนะคะเดี๋ยวไอ้นั่นก็มาไปละเดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวข้อวัคซีนก็มาแล้วโควิดก็จะตายหมดทีนี้ แต่ไม่รู้รัฐบาลจะจัดสรรให้เรายังไงฉีดยังไงเนาะฉีดอันดับที่ไหนเป็นอันดับแรกอะไรอย่างเงี้ย พอแล้ว พอแล้ว ปัดรวดสีสีเลยค่ะ จบ ทาลิปสติกนิดนึงก็จบแล้ว ใช่ไหมสวยแล้วแต่งหน้าง่ายๆแค่นี้โควิดก็ตายราบแล้วนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ